สวัสดี เอฟ ซี ของป้านาถสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของป้านาถทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบหก นะคะ เดือน สิบสอง นะคะป้านาถได้มา ขายที่ตลาดไทยคลองถมค่ะป้านาถอัปเดตหน้าร้านนะคะ อัปเดตหน้าร้านให้รับชมนะคะ ตลาดไทยคลองถมวันพฤหัส ค่ะ ทุกวันพฤหัสป้านาถจะอยู่ที่นี่นะคะ ตลาดไทยคลองถมป้านาป้านาอัปเดตหน้าร้านนะคะ ชมสินค้าหน้าร้านของป้านานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ขายค่ะ
ใคร
ขอขอขอชมเสื้อหน่อยสิ
ใคร
ขอ ขอชมเสื้อหน่อยสิคะ
ใครอ่ะ
ขอขอดูเสื้อหน่อย เดี๋ยวจะโชว์นะคะ มี นักสะสมท่านหนึ่งนะคะ ให้เกียรติมาเยี่ยมป้านาถที่ร้านนะคะ เดี๋ยวป้านาถจะให้ให้ชมนะคะ ว่าเขาสะสมอะไรบ้างนะคะ แล้วทุกท่านเห็นแล้วจะมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านนะชมไปอย่างมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเคยเคยเห็นมาบ้างแล้ว ผ่านในเอ่อในในเฟซใน ในเอ่อ YouTube ต่างๆ ช่องต่างๆบางเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาเอ่อวันนี้เขาเป็นเพื่อนกับป้านาถนะคะ วันนี้เขามาเยี่ยมป้านาถที่ร้านนะคะ ดูดูดูทุกท่านดูนะคะ นี่ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ดูชมชมสวมเลย เนี่ยค่ะ อ่าเสื้อตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่สุนทร เนะ
เอ่อ
ตัวที่เท่าไหร่ละ
ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดคือตัวที่สองถ้าตัวถ้าไม่ถ้านับจริงๆก็ตัวนี้ตัวที่สี่
ตัวที่สอง ตัวที่สี่
แต่เอาตัวที่สองตัวที่สามมารวมกันเป็นตัวที่สี่
ตัวแรกประมูลไปไปประมูลบ้านเอื้อใช่ป่ะ
หนึ่งแสน แสน
เท่าไหร่นะ จบไปที่เท่าไหร่นะ
แสน
ตัว <laughs> ตัวแรกนะคะ ประมูลไปที่หนึ่งแสนบาทนะคะ เจ้าของนะคะ ไปมอบสินค้าพร้อมน้ำตา ท่านที่ได้เสื้อตัวนั้นไปนะคะ จะได้น้ำตาเจ้าของไปด้วย <laughs> รักมาก ห่วงมากค่ะ ตัดใจ
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ห้าปี
ห้าปีไปแล้ว ตัดใจ ตัดใจ ปล่อยไปทั้งน้ำตา ขอดูด้านหลังหน่อยสิเนะ เนะขอชมด้านหลังหน่อยสิ โอ้โห สวยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้านาแพนให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่ต้องดูหน้าเจ้าของเสื้อนะคะ ดูดูแต่ดูแต่เสื้อพอ ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยเนาะ สวยมาก ป้านาชอบค่ะ เวลาเขามาป้านาชอบให้เขาใส่โชว์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบนะ เนี่ยค่ะ โห อ่ะเดี๋ยวป้านาถเข้าไปชมใกล้ๆเลยแล้วกันว่าแผนใกล้ๆว่ามี มี มีมีเหรียญอะไรบ้างนะคะ
ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย
เหรียญเหรียญน่ะเยอะแต่ตังค์มีอยู่ยี่สิบบาท
เนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัว เยอะทั้งเนื้อทั้งตัว
<laughs> โถ
ทั้งเนี้ย ทั้งทั้งทั้งตัวแล้วเดี๋ยวเก็บเก็บเป็นค่ารถกลับบ้าน
โถ ค่ารถกลับบ้านโถน่าสงสาร โอ้โหพวกนี้เงินทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่อันนี้ชุดนี้ชุดนี้หลวงปู่ทิม ปลุกเสกเป็นรอเก้าทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดสี อืมอันนี้ทรงหยดน้ำ หยดน้ำรอเก้า อืม มหาชนก กล้วยไม้ ห้าสิบพรรษาเงินเงิน ที่เด็ด
ชอบจังเลย ชอบมากป้านาชอบมากทุกท่านชอบไหมคะ เนี่ยค่ะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะท่านใดจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
ทำได้ทำได้ไม่ว่า
ปรึกษาได้ค่ะ
ถ้าจะเลี่ยมนะบอกเบอร์มาได้เลย
นี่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 ไฮไลท์ดูนี่นี่เอาโชว์นี่เลย
แจ้งมาได้เลย
นี่ อันนี้เคยปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อ๋ออันนี้ปล่อยที่
บอกราคาเลย บอกมาเลย
เกินแสน
เก้าแสน
<laughs> อันนี้อันอันนี้อันนี้เป็นเนื้อเงินนะจองเมื่อปีสามศูนย์
เนี่ยค่ะ
ตอนจองสามหมื่นนะ
ตอนจองสามหมื่นค่ะ
ใช่จอง
ปัจจุบันนี้ออกเกินห้าเท่าตัวเกินเนาะ
อ่าก็ลองคูณไปเล่นๆดู
เกินห้าเท่าตัว
อ่าเมื่อปีสองเก้านะครับจองเมื่อปีเออต้องต้องจ่ายเงินเมื่อปีสองเก้านะครับ
อ๋อ
จ่ายกันปีสองเก้า
จำนวนผลิตกี่เหรียญนะน้อยมากเนาะ
อ่าตามที่ สั่งจอง
ตามตามสั่งจอง
อ่าก็ลองคิดดูว่าคนมีเงินเมื่อปีสองเก้าอ่ะคุณจะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะจ่ายจ่ายสามหมื่นคุณจะต้องมีเงินเท่าไหร่
ปีไหนปีสองเก้าเหรอ
จ่ายคุณจ่ายเงินปีสองเก้าเหรียญในปีสามศูนย์
สอง สองสองเก้านี่ทองบาทเท่าไหร่
โอ้ยผมเกิดไม่ทัน ผมผมไม่ผมไม่เคยมีทอง ลองคิดดูถ้าถ้าสมัยสองเก้าเนี่ย
ไม่จะ
คุณมีเงินสามหมื่นคุณซื้อถนนสุขุมวิทได้แล้วกัน คุณซื้อที่แถวนั้นได้อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
สองเก้าสองเก้านี่ทองน่าจะประมาณพันหนึ่งได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงพันเหรอ
ไม่เกินสี่ร้อย
บาท บาทละอะนะ
ใช่
น่าจะเกินน่าจะเป็นน่าจะเป็นพันแล้วล่ะ
สองเก้านะ จริงเหรอ
เออเพราะค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำนี่น่าจะประมาณสามสิบบาทแล้วเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำเหรอค่าแรงขั้นต่ำตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำวันละหกสิบบาท
ไม่รู้สิ
ทำงานกี่เดือนจะได้สามหมื่น
อ้าวพอสามหมื่นปุ๊บคุณไปจองหมดแล้วแล้วคุณจะเอาเงินไหนกินไหนใช้ คุณต้องคุณต้องมีเงินเยอะมากกว่าสามหมื่น ใช่
ชมข้างหลัง ใครใครจะมาหุ้นกับป้านาถฉุดคนนี้ <laughs> อุ้มคนนี้ใครจะใครท่านผู้ชมใครจะไม่ใครจะมา
ถ้าถ้าสาวไม่ต้องอุ้มนะ
ใคร ใครจะมาอุ้ม
เดี๋ยวไปเลย
ใครจะมาหุ้นกับป้านาถอุ้ม โอ้โห
ขอปีขอปีละหมื่น <laughs> หรอกู
พี่มีเหรียญไหนบ้างที่พศร้อยศูนย์แปดอ่ะ
ปีศูนย์แปดเหรอคะ
มีไหม
เดี๋ยวก่อนนะเหรียญปีศูนย์แปดสุนทรเธอ
อ่าเหรียญปีศูนย์แปดมันไม่น่าจะเป็นนั่นนะมันจะน่าจะเป็นเราเหรียญ
พวกวาระไง
เป็นวาระ
วาระส่วนมากจะเป็นวาระเหรียญเหรียญหมุนเวียนศูนย์แปดไม่มีมีศูนย์ห้าก็ตาแผ่นดินแล้วก็สองศูนย์
ไม่มี
เหรียญลูกเสือมีไหม
หนึ่งเจ็ด ลูกเสือ
ลูกเสือมีครับ
ไหนขอชม
นู่นอยู่ในเล่มเลย
ลูกเสือลูกเสือสิบบาทเหรอ
ลูกเสือสิบบาทใช่ไหม มันอยู่บนแถวนี้อันนี้ลูกเสือห้าบาท อันนี้เอาสิบบาทหรือห้าบาท
ค่ะชมเลยค่ะ
อ่าถ้าสิบบาทอยู่ด้านนี้
อันนั้นห้าบาท นี่สิบบาทอยู่นี่มั้ง นี่ไง
อ่านี่ไงสิบบาทตรงนี้
ตรวจยังหวยอ่ะ
ใครจะไปตรวจล่ะ
ยัง
เจ็ดร้อยเหรอ
ลูกเสือใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ทำไมไม่ตรวจให้หน่อย
ของตัวเองยังไม่ตรวจเลย
การที่มี
แต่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 ชุดนี้ไม่ต้องกลัวนะลูกค้าเดี๋ยวใส่ชุดนี้ขับรถอยู่เหมือนกัน
การที่มีหน้าร้านนะคะจะมีจะดีอยู่ตรงที่ว่าเอ่อ จะมีคนเอาธนบัตรเอาเหรียญ มาขายให้ตลอดเลยนะคะพวกธนบัตรพวกเหรียญเขาจะเดินมาขายให้ถึงถึงร้านเลยค่ะ เขาจะมีคนมาขายให้ตลอดเนี่ยเนี่ยอย่างวันนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขายเอามาขายให้นะคะดูเลขสิคะโอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ซื้อได้อย่างไรใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ อยู่ๆเนี่ยค่ะเดินมาขายให้ถึงหน้าร้านนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
เขามาเก็บแล้วครับ
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาเอามาขายให้ป้านาถึงหน้าร้านนะคะ เนี่ยค่ะ
แม่คุยโทรศัพท์อยู่
ค่ะ เนี่ยค่ะป้านาก็ป้านาก็ โอ้โหนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบอือหือ อยู่เดินมาถามว่าป้ารับซื้อแบงค์ไหมรับซื้อเหรียญไหมโหเข้าทางเราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ลังเลเลยที่จะตอบว่ารับค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ ยู เอ็น ซี เลยนะคะ สวยมาก แบงค์เขาเก็บไว้ดีมาก สภาพดีมาก เขาบอกว่าเขาซื้อมาแพงอยู่ตอนที่เขาซื้อนะคะ แต่ตอนนี้คือจะใช้เงิน
จานนี้ไปเปล่าไทยใต้อ่ะ
จะใช้เงินแล้วเขาเอามาขายให้ค่ะ แล้วก็เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะยังแบงค์นะคะ
จันทร์ที่แล้วไม่ได้ไปเลย
แล้วก็เหรียญเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
นอนนอนตื่นบ่ายเหมือนกันแหละ
เนี่ยค่ะ เหรียญเอามาขายให้ป้านาถ ป้านาถก็รับซื้อไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าท่านใด
คือลงเซเว่นนะ
ถ้าท่านใดต้องการใช้เงินนะคะ มีเหรียญมีแบงค์เก็บไว้นะคะ มาให้ป้านาถได้นะคะ ป้านาถรับซื้อค่ะ เนี่ยค่ะ
ตำรวจไปไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยเอามาเป็นหลอด
แล้วแต่
เขา เขาเคย น่าจะเคยขายแหละค่ะ แต่ช่วงหลังนี่เศรษฐกิจไม่ดี จะต้องการใช้เงิน ต้องการใช้เงินก้อน ถ้ามานั่งรอ อันนี้สองหน้าสองหลัง ถ้าจะมานั่งรอขายแต่ละเหรียญเขาจะช้าเงินไม่ทัน
อันไหน เจ้าแบงค์ไปทำ
ไม่ทันใช้นะคะ เขาก็เออร้านไหนรับซื้อเขาก็จะขายเลย เพื่อที่จะได้เงินก้อนไปใช้ค่ะ
ที่ราคาให้แก คร่าวๆไปก่อนเอาไปพันสองถ้าบวกได้ก็เอามาให้แกเพิ่ม
แบงค์ไม่ค่อยถนัดว่ะ
เดี๋ยวไปทำอ่ะถ้าไม่ทำมันขายไม่ได้
เนี่ยค่ะ
เขาลุงงั้นนะทำดีนะ แต่ก็ย้ายออกแล้ว
อยู่หน้าร้านก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ๆนะคะ มีธนบัตรมาขายให้แบบนี้นะคะแล้วก็มีเพื่อนนะคะ
ถ้าไม่ทำก็
ก็ไม่ออก
มีเพื่อนนักสะสมนะคะ มาหานะคะ
พอแล้ว <laughs> ถอดแล้วถอดแล้ว
มาคุยกันนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ โอเคค่ะ ทริปนี้ป้านาถขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่รับชม ที่กดติดตาม กดไลค์ให้ป้านาถ ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวย อย่าเจ็บ อย่าจน สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ